สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube ถา Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับวันที่ สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คราวมูลเลอร์ประธานสำนักงานเครือข่ายกลางหรือว่า Federal Network Agency กระทรวงเศรษฐกิจและพลังงานของเยอรมนีได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนเนี่ยครับ บอกว่าเวลานี้คลังสำรองก๊าซขยับเข้าใกล้ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของความจุและมันดีขึ้นกว่าหลายสัปดาห์ที่ผ่านมาแต่มันก็ยังไม่เพียงพอที่จะผ่านไปในช่วงฤดูหนาวหากปราศจากก๊าซของรัสเซีย คราวมูลเลอร์นั้นระบุนะครับว่าเยอรมนีจำเป็นต้องซื้อก๊าซธรรมชาติของรัสเซียเพิ่มเติมเนื่องจากว่าเวลานี้ทางด้านการซ่อมบำรุงท่อลำเลียงนอร์ทสตรีมวันก็จะแล้วเสร็จเนี่ยตามความคาดหมายคือ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมที่จะถึงนี้ดังนั้นเนี่ยการ ที่เยอรมนีนั้นจะต้องมีการซื้อก๊าซเนี่ยเข้ามาไว้เพิ่มเติมก็เป็นเรื่องที่เรียกว่ามีความจำเป็น เมื่อสื่อมวลชนถามว่าแล้วถ้ารัสเซียหยุดส่งมอบก๊าซโดยสิ้นเชิงมันจะใช้เวลานานแค่ไหนก่อนที่ราคาพลังงานสำหรับผู้บริโภคนั้นเนี่ยจะปรับตัวขึ้นคราวมูลเลอร์ก็บอกว่าเวลานี้ยังไม่มีการตัดสินใจอย่างไรแต่เขาก็พยายามที่จะสร้างความอุ่นใจให้กับประชาชนบอกว่าราคาในสัปดาห์นี้ก็ไม่ได้เพิ่มมากนักแล้วก็อาจจะบอกว่าตลาดนั้นซึมซับกับภาวะสูญเสียอุปทานก๊าซเป็นที่เรียบร้อยแล้วดังนั้นเนี่ยอาจจะถึงเวลาหรือว่าราคาก๊าซที่มันถึงจุดสูงสุดแล้วก็เป็นไปได้ สำหรับประธานสำนักงานเครือข่ายกลางนั้นเนี่ยครับมีหน้าที่ควบคุมกฎระเบียบด้านพลังงานก็เน้นย้ำว่าชาวเยอรมนีนั้นก็ไม่ควรที่จะตื่นตระหนกตกใจและเขาก็รับประกันนะครับว่าภาคครัวเรือนนั้นยังคงจะมีก๊าซใช้ซึ่งจะได้ใช้เนี่ยนะครับมากกว่าในส่วนของภาคอุตสาหกรรมอย่างแน่นอน คราวมุลเลอร์นั้นก็บอกนะครับว่าภาวะปันส่วนก๊าซเกิดขึ้น ถ้ามันเกิดขึ้นนั้นเนี่ยหน่วยงานของเขาจะพิจารณาการหยุดจ่ายก๊าซป้อนให้ภาคธุรกิจหรือโรงงานอุตสาหกรรมแต่ก็จะก่อความเสียหายให้กับเศรษฐกิจและห่วงโซ่อุปทานนอกจากนี้เขาเชื่อว่าหากเกิดปัญหาการขาดแคลนแต่มันน่าจะส่งผลกระทบเฉพาะพื้นที่ต่างๆที่อยู่ในส่วนท้ายของโครงการก๊าซเท่านั้นในส่วนหลักนั้นก็คงยังไม่เจอผลกระทบ คราวมุลเลอร์ได้ปฏิเสธทำตามคำแนะนำที่มีการชี้แนะว่าเยอรมนีนั้นควรส่งออกก๊าซเนี่ยนะครับไปบรรดาประเทศอื่นๆในยุโรปโดยการยุติเสียนะครับคือไม่ควรที่จะส่งออกนะฮะแล้วก็เน้นย้ำถึงความสำคัญของความเป็นหนึ่งเดียวกัน เขาก็บอกว่าที่ผ่านมานั้นเนี่ยสิ่งที่มันเกิดขึ้นนั้นก็ควรที่จะต้องมีการแบ่งปันก๊าซที่เกิดขึ้นและก็เยอรมนีจะให้ความช่วยเหลือประเทศเพื่อนบ้านหากพวกเขาเผชิญปัญหาการขาดแคลนก๊าซอย่างรุนแรง อย่างไรก็ตามคราวมุลเลอร์ยอมรับว่าเยอรมนียังต้องเผชิญกับฤดูหนาวที่ยากลำบากอย่างน้อยเนี่ยสองปีติดต่อกันจากความเสี่ยงของก๊าซธรรมชาติที่ขาดแคลนแต่พอถึงช่วงฤดูร้อนปี สองพันยี่สิบสี่ นั้นประเทศเนี่ยก็จะเป็นอิสระจากการใช้ก๊าซของรัสเซีย แต่สิ่งที่เป็นความเป็นจริงนั้นคือราคาจะไม่มีทางกลับมาอยู่ในระดับต่ำเหมือนในอดีตที่ผ่านมานี่คือสิ่งที่เขายอมรับนะครับ เวลานี้เองเนี่ยครับเจ้าหน้าที่รัฐบาลของเยอรมนีและก็ภาคอุตสาหกรรมก็ออกมาเตือนหลายๆรอบเนี่ยครับว่าการหยุดจ่ายก๊าซ ของรัสเซียนั้นอย่างก่อเกิดความเสียหายแก่เศรษฐกิจของเยอรมนีอย่างใหญ่หลวงในช่วงปลายเดือนมิถุนายนที่ผ่านมานั้นทางด้านโรเบิร์ตฮาเบกรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเศรษฐกิจก็ประกาศระงับแผนฉุกเฉินรับมือวิกฤตพลังงานสู่ขั้นสองจากทั้งหมดสามขั้นโดยมันเกิดขึ้นหลังจากที่รัสเซียนั้น มีการลดการจ่ายก๊าซให้กับทางด้านเยอรมนีผ่านท่อลำเลียงนอร์ดสตรีมวันนั่นเองนะครับ ซึ่งล่าสุดนั้นเนี่ยก็ต้องบอกว่าเวลานี้ เยอรมนีเองนั้นก็ยังมีความกังวลนะครับว่าในหน้าหนาวนี้ถ้าหากพวกเขาไม่ได้ก๊าซจากทางด้านรัสเซียเข้ามาเพิ่มเติมนั้นก็จะกลายเป็นปัญหาต่อประเทศและประชาชนแต่ว่านี่แหละครับพวกเขาก็ยังคงยืนยันว่าก๊าซของเยอรมนีนั้นก็พร้อมที่จะแบ่งปันให้กับประเทศเพื่อนบ้านด้วยเช่นเดียวกันนี่คือเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจนะครับก็ต้องรอดูหลังวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมนี้ทางด้านรัสเซียนั้นเนี่ยครับจะมีการปล่อยก๊าซเพิ่มเติมให้กับทางด้านเยอรมนีหลังจากซ่อมท่อนอร์ดสตรีมวันแล้วเสร็จหรือไม่อย่างไร นี่เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวข่าวสารที่นำมาฝากคุณผู้ชมกันนะครับหากว่าคุณผู้ชมนั้นเกาะติดสถานการณ์ต่างประเทศก็ต้องเกาะติด THA Internews ครับ